ผมร่วงผิวแห้งเล็บเปราะง่าย ระวังเป็นสัญญาณเตือนของภาวะไทรอยด์ต่ำแฝงค่ะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ภาวะไทรอยด์ต่ำแฝงเนี่ยหมอเจอได้บ่อยมากๆเลยค่ะในทุกวันนี้นะ คือมันไม่ได้เป็นโรคไทรอยด์ต่ำแบบที่เวลาที่เราไปโรงพยาบาลเราไปตรวจแล้วหมอบอกว่าคุณเป็นโรคไทรอยด์ต่ำไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่มันเป็นต่ำแฝงคำว่าต่ำแฝงคืออะไรคะ ในวงการของ anti aging อะค่ะ แพทย์ anti aging ทุกคนนะ เวลาที่เราดูคนไข้เนี่ยเราจะดูแบบองค์รวม เราจะดูคนไข้เพื่อป้องกันความเสื่อม เพื่อไม่ให้เกิดโรค ไม่ให้เกิดความเสื่อมในอนาคตค่ะ ฉะนั้นค่าปกติทั้งหลายในห้องแลบในห้องทดลองของฮอร์โมนต่างๆ เราจะดูไม่เหมือนคุณหมอในโรงพยาบาล เราจะดูค่าที่สูงขึ้นไปกว่านิดนึงคำว่าค่าสูงแค่ไหนบอกไม่ได้ แต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะเวลาเราดูอะเราก็จะไม่ดูแค่ฮอร์โมนตัวเดียวด้วยนะ หมอก็จะดูประเมินฮอร์โมนหลาย ๆ ตัว และองค์รวมของระบบเลือด ระบบของร่างกายทั้งหมดในการมาประเมินภาวะของคนไข้ ฉะนั้นนะคะ ใครที่อยากที่จะมีสุขภาพดี จะต้องตรวจกับคุณหมอ anti aging เพราะเราจะเป็นคุณหมอที่มองภาพรวม มองเพื่อป้องกันความเสื่อม กลับมาถึงภาวะไทรอยด์ต่ำแฝงค่ะ เวลาไทรอยด์ต่ำแฝงอาการมันจะมาอะไรบ้าง มันจะเกิดเมตาบอลิซึมที่มันน้อยลง จริงๆไทรอยด์อ่ะมันคือฮอร์โมนที่เกี่ยวกับทุกระบบในร่างกาย บางคนท้องผูก บางคนมาด้วยท้องผูกสลับท้องเสียก็มี ซึ่งเกิดจากไทรอยด์ต่ำหรือร้ายแรงขนาดที่ว่ากลายไปเป็นโรคไทรอยด์เลยก็มี แต่ค่ะ หมอยังไม่อยากให้ถึงจุดนั้นทุกคน ในกรณีที่เราเริ่มมีปัญหาผมร่วงมากกว่าปกติ ผิวแห้งมากกว่าปกติ เล็บรู้สึกว่าเปราะมากกว่าปกติ อาจจะเป็นหนึ่งในภาวะไทรอยด์ต่ำแฝงได้ ถ้าเราตรวจแล้วเรารู้ก่อนที่มันจะกลาย turn ไปเป็นโรคไทรอยด์นะคะ เราสามารถรักษาได้ ใครที่อยากจะดูแลสุขภาพเพื่อชะลอความเสื่อมนะคะ แนะนำให้มาตรวจร่างกายก่อน ตรวจเลือดก่อน เพื่อจะได้กินวิตามินหรือกินอาหารเสริมหรือรักษาทุกอย่างให้มันตรงกับตัวเราจริงๆค่ะ และอย่าลืมนะคะ ผมร่วง ผิวแห้ง เล็บเปราะ ใครมีอาการเหล่านี้มาเช็คเรื่องของต่อมไทรอยด์ด่วนค่ะ
มาที่นี่ จึงทันที